กราบสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอย สูตรวัดใจน้อยและสูตรเลขเด่นสี่น้อยงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนานะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะต้อมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ของต้อมด้วยนะคะเนาะแล้วก็มาดูผลของงวดวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะเนาะเฉพาะกิจนะคะ สามสิบ เราหลุดนะคะ สองสี่ ไม่เข้านะคะ สองหก ไม่เข้านะคะ สองหนึ่งไม่เข้านะคะเพื่อนศูนย์ศูนย์นะคะไม่เข้าเนาะ นะคะแล้วก็ เจ็ดหกไม่เข้านะคะหนึ่งหนึ่งไม่เข้านะคะเก้าหนึ่งไม่เข้าหลุดนะคะเพื่อนเนาะหลุดหมดเลยนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะส่วนท่านไหนที่ตามสูตรเลขเด่นสี่นอยนะคะเนาะเจ็ดและหนึ่งนะคะอันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะคะรอบ เฉพาะกิจเนาะรอบพิเศษนะคะ แปด หก แปดสองหกและสองหนึ่งนะคะรูดเลขหนึ่งก็จะเข้าสองหนึ่งเนาะตัวเจาะก็เข้านะคะสอง สองหนึ่งเป็นตัวกลับนะคะเนาะแล้วก็ท่านไหนวิ่งรูดเก้าและหกนะคะก็จะเข้าตรงนี้นะคะเก้า สอง หก สองนะคะเนาะรอบปกตินะคะวิ่งรูดเจ็ดนะคะก็จะเข้าหก เจ็ดเนาะศูนย์ศูนย์หลุดนะคะแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ วิ่งรูดหนึ่งเข้าหนึ่ง หนึ่งและ เก้า หนึ่งได้เป็นตัวกลับนะคะทุกคนเนาะสูตรเลขเด่นสี่น้อยเราปังมากๆเลยสูตรวัดใจน้อยเราหลุดนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่ตามสูตรวัดใจเนาะวันนี้ขอแก้ตัวและแก้มืออีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนเนาะมาดูแนวทางกันเลยนะคะจะมีเลขศูนย์นะคะหนึ่ง สาม เจ็ดนะคะแล้วก็เลขแปดเนาะสิบชุดวัดใจน้อยค่ะเพื่อนๆหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งแปดเนาะ สามเจ็ดนะคะแล้วก็สามแปดนะคะชุดสุดท้ายก็คือเจ็ดแปดนะคะเนาะตัวเน้นนะคะเพื่อนๆศูนย์สามนะคะหนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งแปดนะคะสามแปดเนาะแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ เนาะตัว เบิ้ลนะคะหนึ่งหนึ่งและสามสามนะคะชุดเลขสามตัวนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดนะคะสาม หนึ่งแปดนะคะแล้วก็สามหนึ่งเจ็ดนะคะเพื่อนห้ามลืมกันเลขพี่น้องศูนย์เจ็ดแปดนะคะสามศูนย์แปดและสามศูนย์เจ็ดนะคะเพื่อนๆเนาะชอบตัวไหนแคปหน้าจอเก็บไว้นำไปจิ้มได้เลยนะคะเนาะแล้วก็มาต่อกันที่ สูตรเลขเด่นสี่นอยนะคะมาดูฮานอยแรกเนาะฮานอยเฉพาะกิจนะคะทุกคนวิ่งรูดตัวเด่นนะคะจะเป็นเลข ศูนย์และเลขเก้านะคะเพื่อนๆห้ามลืมกลับหัวเลขเก้ากับเลขหกกันด้วยนะคะเนาะตัวเจาะนะคะจะมีศูนย์ ศูนย์นะคะศูนย์ หนึ่งค่ะศูนย์ สองค่ะศูนย์ แปดนะคะเลขเก้าจะมีเก้าศูนย์ค่ะเก้าหนึ่งนะคะเก้าสามและเก้าเจ็ดนะคะ อย่าลืมกลับหัวเลขเก้ากับเลขหกนะคะทุกคนและตัวเน้นนะคะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าและเก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะคะมาต่อกันที่ฮานอยพิเศษนะคะเพื่อนๆวิ่งรูดตัวเด่นจะเป็นเลข แปดและเลขสองนะคะเนาะตัวเจาะจะมีแปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่งเนาะแปดสี่นะคะแล้วก็แปดเจ็ดนะคะส่วนเลขสองค่ะทุกคนสองศูนย์นะคะสองสามเนาะสองเจ็ดนะคะและสองแปดนะคะ เนาะตรงนี้นะคะอย่าลืมกันเลขพี่น้องสองหนึ่งด้วยนะคะส่วนตัวเน้นค่ะทุกคน แปดหนึ่งนะคะแปดเจ็ดเนาะสองสามและสองแปดนะคะชอบก็ตามกันได้เลยนะคะมาต่อกันที่ฮานอยปกติฮานอยธรรมดาวิ่งรูดตัวเด่นเลขเจ็ดและเลขหกนะคะอย่าลืมกลับหัวเลขหกกับเลขเก้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะจะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดสามนะคะแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะเลขหกจะมีหกศูนย์ค่ะหกหนึ่งนะคะหกสามนะคะแล้วก็หกแปดนะคะทุกคน อย่าลืมกลับหัวเลขเก้ากับเลขหกนะคะ และตัวเน้นนะคะเพื่อนๆ เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดเก้าเนาะ หกสามนะคะแล้วก็หกแปดนะคะทุกคนไปต่อกันที่ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์สุดท้ายของเรานะคะวิ่งรูดตัวเด่นเลขเก้าและเลขเจ็ด เก้ากลับหัวเป็นเลขหกได้นะคะเนาะตัวเจาะนะคะเพื่อนๆมีเก้าศูนย์นะคะเก้าสองนะคะเก้าสามเนาะเก้าแปดนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหกนะคะแล้วก็เจ็ดแปดเนาะ มาดูตัวเน้นกันบ้างนะคะเพื่อนๆ เก้าศูนย์นะคะเก้าสองเนาะเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็เจ็ดแปดนะคะทุกคนการเลขพี่น้องเก้าหนึ่งกันด้วยนะคะ เนาะชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเลขทูปนะคะทุกคนศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกสี่นะคะขอโทษนะศูนย์หกสี่นะคะอาจจะมาศูนย์หกเจ็ดก็ได้เนาะทุกคนศูนย์หกสี่นะคะขอโทษนะคะทุกคน เนาะศูนย์หกสี่นะคะชอบก็ตามได้เลยนะคะเนาะศูนย์หกเจ็ดก็สวยนะคะขอให้ทุกท่านหมั่นๆนะคะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มแนวทางและบูชาวัตถุมงคลต่างๆก็ทักไลน์ตั้มมาได้เหมือนเดิมนะคะเนาะ นะคะ L U C K Y ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวนะคะเนาะบ้านนำต้อมพารวยนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวต้องหาก่อนนะคะไปไหนแล้วเนาะ อ่าตรงนี้นะคะ เนาะทักไลน์มาได้เลยอีกประมาณอ่าหกวันนะคะเดี๋ยวต้องไปสั่งอ่าไปส่งของได้แล้วเนาะทุกคนนะคะต้องขอตัวลาและจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบาย